สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นอ่อนผักบุ้ง โดยมีอุปกรณ์ดังนี้ 1. เมล็ดผักบุ้ง 2. ขุยมะพร้าว 3. ตะกร้าเพาะปลูก 4. แกลบดำ 5. ช้อนปลูก 6. กระบอกฉีดน้ำ และ 7. มีดคัตเตอร์ โดยในขั้นตอนแรกเราจะเตรียมตะกร้าสำหรับเพาะปลูก โดยการใช้กระดาษ A4 มาปิดบริเวณช่องว่าง เพื่อไม่ให้ดินออกจากตะกร้า ในขั้นตอนที่ 2 จะเป็นการเตรียมดินสำหรับการเพาะปลูก โดยการผสมขุยมะพร้าวและแกลบดำ และผสมน้ำลงไปเล็กน้อย เมื่อผสมดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำดินมาใส่ลงในตะกร้าที่เตรียมไว้ จากนั้นนำแผ่นกระดาษมาปิดแล้วรดน้ำให้ดิน เพื่อให้ดินคงความชื้นไว้ โดยในขั้นตอนที่ 3 เราจะนำเมล็ดผักบุ้งไปแช่น้ำเป็นระยะเวลา 1 วัน เมื่อแช่ครบ 1 วัน ในขั้นตอนที่ 4 ให้นำเมล็ดผักบุ้งที่แช่น้ำไว้แล้วโรยให้ทั่วตะกร้า โดยไม่ให้เมล็ดทับซ้อนกัน เมื่อเสร็จแล้วให้นำแผ่นกระดาษมาวางทับเมล็ด และรดน้ำให้ชุ่ม โดยสาเหตุที่ต้องนำแผ่นกระดาษมาปิด เพื่อไม่ให้เมล็ดผักบุ้งนั้นโดนแสงแดดเป็นระยะเวลา 3 วัน เมื่อต้นอ่อนเริ่มโตได้สักระยะหนึ่ง ให้แกะเปลือกเมล็ดออก เมื่อแกะเสร็จแล้วให้รดน้ำเช้าเย็นเป็นประจำจนกว่าจะเก็บเกี่ยว ครบ 7 วันก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ ในการเก็บเกี่ยวนั้นเราจะใช้คัตเตอร์ตัดต้นอ่อนผักบุ้งในแนวเดียวกัน แล้วตรวจสอบดูว่ามีเปลือกเมล็ดหลงเหลืออยู่หรือไม่ ถ้ามีให้นำออกทันที หากเรานำไปจำหน่าย นำไปชั่งด้วยน้ำหนัก 150 กรัม และเตรียมจัดจำหน่าย ด้วยราคา 20-25 บาท ทั้งหมดนี้สามารถนำไปปลูกเพื่อสร้างรายได้ได้ หรือนำไปปลูกไว้บริโภคภายในครัวเรือนได้เช่นกัน